พาดหัวข่าววันนี้ เยียวยากลุ่มเปราะบางเด็กแรกเกิดรับเงินเพิ่ม สามพัน บาท พร้อมเปิดวิธีลงทะเบียนกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ ตรวจสอบอีกครั้งเด็กแรกเกิดได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเพิ่ม หนึ่งพัน บาท นาน สาม เดือนตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม หกสาม พร้อมกับรับเงินช่วยเหลือเดือนละ หกร้อย บาท พร้อมเปิดวิธีลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด อีกหนึ่งมาตรการเยียวยาที่รัฐบาลโปรยลงมาให้กับประชาชนเพื่อหวังให้ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่ม ที่ผ่านมามีทั้งโครงการเราไม่ทิ้งกันและเยียวยาเกษตรกรแล้ว ยังมีมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางที่นอกเหนือจากนี้อีกสามกลุ่มได้แก่เด็กแรกเกิดผู้สูงอายุผู้พิการ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หากเจาะลึกที่กลุ่มเด็กแรกเกิดอายุ หก ปีนั้น เดิมรัฐบาลมีโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ หกร้อย บาท ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนตุลาคม ห้าแปด โดยผู้ปกครองจะต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ในโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ หกร้อย บาทก่อน แต่สำหรับวันนี้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนา รัฐบาลได้ออกมาตรการช่วยเหลือมาเพิ่มเติมอีก นั่นคือมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางมาเพิ่มเติม ซึ่งกลุ่มเด็กแรกเกิด ศูนย์ถึงหก ปี ก็อยู่ในกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์ด้วย โดยจะได้รับเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลาทั้งหมด สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม ห้าหกสาม ครับ แต่โครงการนี้คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินได้ในเดือนมิถุนายน หกสาม เป็นต้นไปทำให้ในเดือนมิถุนายน หกสาม จะเริ่มจ่ายเงินนั้นทำให้ได้รับเงินรวดเดียว สองพัน บาท บวกกับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ หกร้อย บาท เท่ากับว่าเดือนมิถุนายนจะได้รับเงินทั้งหมด สองพันหกร้อย บาท และเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะได้รับเงินเยียวยาอีก หนึ่งพัน บาท รวมกับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาท เท่ากับว่าเดือนกรกฎาคมจะได้รับเงินทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ สำหรับผู้ปกครองที่เคยลงทะเบียนไว้แล้ว เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางสำหรับเด็กแรกเกิด หก ปีนั้น คาดว่าเงินจะได้รับเข้าบัญชีที่มีการลงทะเบียนไว้ โดยไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเพิ่มเติม เนื่องจากกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์มีฐานข้อมูลอยู่แล้ว แต่สำหรับผู้ปกครองที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน สามารถไปลงทะเบียนโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละหกร้อยบาทได้ในพื้นที่ที่เด็กแรกเกิดและผู้ปกครองอาศัยอยู่จริงดังนี้ กรุงเทพมหานครลงทะเบียนที่สำนักงานเขตเมืองพัทยา ลงทะเบียนที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนภูมิภาคลงทะเบียนที่องค์การปกครองบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาล สิ่งสำคัญคือผู้ที่ลงทะเบียนต้องมีคุณสมบัติดังนี้ คุณสมบัติเด็กแรกเกิดที่มีสิทธิ์ มีสัญชาติไทย พ่อแม่มีสัญชาติไทย หรือพ่อหรือแม่มีสัญชาติไทย เกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมห้าแปดเป็นต้นไปจนมีอายุถึงหกปี อาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย ไม่อยู่ในสถานเคราะห์ของหน่วยงานรัฐหรือเอกชน ผู้ปกครองที่มีสิทธิ์ลงทะเบียน มีสัญชาติไทย เป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในอุปการะ เด็กแรกเกิดต้องอาศัยอยู่ร่วมกับด้วย อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย คือสมาชิกครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี หมายเหตุ มารดาที่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์ยังไม่ต้องมายื่นคำร้อง ขอลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ทั้งนี้เอกสารประกอบการลงทะเบียนประกอบด้วย หนึ่ง แบบคำร้องขอลงทะเบียนดรศูนย์หนึ่ง แบบคำร้องขอสถานะครัวเรือนดรศูนย์สอง บัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง สี่ สูติบัตรเด็กแรกเกิด ห้า สมุดบัญชีเงินฝากของผู้ปกครอง บัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทย บัญชีเงินฝากเผื่อเรียกธนาคารออมสิน หรือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น หก สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็ก เฉพาะหน้าที่หนึ่งที่มีชื่อของหญิงตั้งครรภ์ กรณีที่สมุดสูญหาย ให้ใช้เฉพาะสำเนาหน้าที่หนึ่งพร้อมให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขบันทึกข้อมูลและรับรองสำเนา เจ็ด กรณีผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนและสมาชิกในครัวเรือนของผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานบริษัทต้องมีเอกสารใบรับรองเงินเดือน หรือหนังสือรับรองรายได้ของทุกคนที่มีรายได้ประจำสลิปเงินเดือน หรือเอกสารหลักฐานที่นายจ้างลงนาม แปด สำเนาเอกสารหรือบัตรข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐ บัตรแสดงสถานะหรือตำแหน่ง หรือเอกสารอื่นใดที่แสดงตนของผู้รับรองคนที่หนึ่งและผู้รับรองคนที่สอง เมื่อลงทะเบียนและผ่านกระบวนการทางราชการแล้ว สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิสวัสดิการได้ที่เว็บไซต์ ซี เอส จี เช็ค ดอท ดี ซี วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งเป็นระบบตรวจสอบสถานะสิทธิโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด โดยต้องระบุข้อมูลสองส่วนคือ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน และเลขบัตรประจำตัวของเด็กแรกเกิด ก็ขึ้นข้อมูลว่าได้รับหรือไม่ ขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจหากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ